อันนี้เป็นอุปกรณ์ limited นะคะ มันจะมีให้แค่ช่วงปลายปี ช่วงที่เป็นเทศกาลเท่านั้น ถ้าซื้อตลอดทั้งปีก็จะได้อุปกรณ์สีขาว ผ้าไม่มีแบบคราบเปื้อนใดๆ แล้วก็สเปรย์กันน้ำให้แล้ว ถ้าไปโดนน้ำกระเด็นใส่มันก็จะไม่ซึม มันก็จะแบบนั่นได้อยู่ นี่นะ ตัวดีทองกริบ ไม่มีแบบซีด หนังตรงขอบเนี้ย ก็ไม่มีถลอกนะ จริงๆถ้าใช้งานมันก็จะมีถลอกบ้างแหละ แต่อันนี้ไม่มีเลย ข้างหลังตรงนี้ไม่ย่นเลยเห็นไหม เนี่ย ถ้าใช้งานหน่อยนะ ตรงเนี้ยจะมีรอยย่น เนี่ย ไม่มีเลย ทองหมด อันนี้มาดูสายนะ หัวตรงนี้ใช่ไหม นี่ นี่ ไม่มีแบบซีดเลยอะสักนิดหนึ่ง แล้วก็สายอ่ะ อุ้ย คือยังแบบไม่ย่นอะ เนี่ย คือหนังดีมาก รูแบบไม่แหกนะ สายแบบไม่ได้มีย่นด้วยนะ บำรุงหนังให้แล้ว นี่ดูข้างใน ตรงนี้คือทองแบบกริบ ถ้าใช้แบบไปสักระยะหนึ่งอะตรงเนี้ยมันจะมีแบบ เนี่ย มันจะต้องมีแบบถลอกแล้ว เขาเคยมีใบหนึ่งมันก็จะถลอก แต่ใบเนี้ยไม่มี คือเขากะซื้อมาใช้เองไง เพราะว่าแบบสภาพมันดี อ่ะ ข้างในนะ หนังนี่เขาบำรุงให้แล้ว นี่ อันนี้แบรนด์สแตมป์ ชัดเจน นี่ข้างในสะอาด ใส่โทรศัพท์ได้ แล้วก็เหลือที่ใส่อย่างอื่นด้วย อันนี้หัวซิป หัวซิปคือ นี่ คือทองมาก เนี่ยค่ะ ลองดูเอานะ เพราะว่าเขาก็ได้มา 35,000 แล้วอะก็ แล้วก็บำรุงหนังแบบนู่นนี่นั่นให้อีก คือซื้อหลุยมาไง ก็เลยจะปล่อย